สวัสดีทุกๆท่านที่เป็นคอสายซีรีส์จีนนะคะ ช่วงนี้ก็จะติดแงกอยู่ที่กำแพงเมืองจีนค่ะ ลงกันไม่ได้เลยนะคะสำหรับ episode นี้มาที่จีนแนวปัจจุบันกันบ้างนะคะ แต่ว่าเป็นแนวอาชญากรรมค่ะ เรื่องเปิดแฟ้มคดีเหยื่อปริศนานะคะ ImperfectVictim เรื่องนี้แนะนำให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความสนใจเกี่ยวกับซีรีส์ในแง่มุมนี้นะคะ คือในทีมเนี้ยทีมไขคดีแล้วก็ทีมอาชญากรรมนะคะ เป็นอะไรที่ทางไอฉีอีก็ทำได้ดีมาเรื่อยๆมาตลอดเช่นเดียวกันค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะมันถึงตอนจบแล้วนะคะ เพื่อนๆจบไปแล้วค่ะ แล้วก็อาชญากรรมนะคะที่เนียนสุดๆเนี่ยถูกเปิดโปงขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนั้นก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้นะคะ เปิดแฟ้มคดีเหยื่อปริศนานะคะ หวานขอเล่าเรื่องย่อนิดนึงก่อนนะคะ คือเรื่องนี้มันบอกเล่าเรื่องราวของทนายความค่ะทนายความนี้เก่งนะคะ แล้วก็เป็นทนายความที่แบบว่ายังไงดี เรียกว่ายอมรับการว่าจ้างของผู้ต้องสงสัยเพื่อจะมาโค่นนะคะ โค่นเหยื่อลงไปค่ะ โค่นผู้เสียหายค่ะ ด้วยความที่ทนายนั้นเก่งมากๆ เป็นมืออาชีพยอดเยี่ยม ก็มีการเข้าไปเหมือนกับว่าแบบสืบสวนล่วงหน้าไปด้วยนะคะ แต่ความขัดแย้งระหว่างข้อเท็จจริงค่ะ ที่มันเป็นจริง แล้วก็จุดยืนทางอารมณ์ส่วนบุคคลนะคะ ก็ทำให้ต้องเผชิญกับความท้าทายด้านจริยธรรม ในวิชาชีพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วใครมันคือผู้ต้องสงสัยแล้วใครคือเหยื่อนะคะ คือเรื่องนี้มันดึงความสนใจไปได้ดีมากๆเลยเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้คือต้องดูให้จบนะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นเหมือนกับคดีที่ใช้เป็นหลักเลยในเรื่องนี้คือล่วงละเมิดทางเพศในที่ทำงานค่ะ ซึ่งมีบุคคลที่3นะคะมาแจ้งความกับตำรวจ เหยื่อสาวนั้นปฏิเสธทันทีเลยค่ะเพื่อนๆว่าไม่ได้ทำลายแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจเพียง 5 วันต่อมาเพื่อที่จะกล่าวหาว่าเธอนั้นข่มขืนนะคะ ข้อเท็จจริงทางกฎหมายที่ปฏิเสธไม่ได้ล้มล้างไปค่ะ หลักฐานการกล่าวหาของเหยื่อนะคะทีละคนทีละคนก็เปิดเผยความจริงอย่างรวดเร็ว ทีนี้การสอบสวนคดีอาญาสิ้นสุดลงนะคะตำรวจค่ะก็ถอนคดีจำเลยก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากการแบบยังไงดีโดนกระทำแล้วก็ชื่อเสียงต่างๆนะคะก็สูญเสียไปหมดแล้วแล้วก็กระทบกับเรื่องงานด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะก็ต้องมีไปพึ่งนะคะเรียกว่าไปพึ่งองค์กรองค์กรหนึ่งล้างมลทินให้ได้สำเร็จค่ะ ซึ่งนะคะตัวแทนของหลินเฉียในเรื่องเนี่ยก็ทำการฟ้องแย้งต่อทางเจ้าชินสำหรับความเสียหายนะคะในเรื่องราวของชื่อเสียงแล้วก็เวลาค่ะ ทีนี้เมื่อรายละเอียดของคดีนะคะที่มันควรจะจบแต่ว่าอีกฝ่ายไม่ยอมจบ มันก็เลยกลายเป็นว่ามาถูกเปิดเผยค่ะ เจ้าชินนะคะก็เรียกได้ว่าชาวเน็ตแล้วก็แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะก็มาลุมแล้วก็มาลวนลามทางคำพูดอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย แล้วก็ถูกตราหน้าว่าเป็น โสเภณีเป็นอีตัวนะคะนอกจากนี้แล้วก็ตกงานไปแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไร้ระเบียบเลยค่ะทีนี้นะคะในระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างข้อเท็จจริงทางกฎหมายกับความจริงที่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจนะคะก็ทำให้ตัวละคร2ตัวก็คือเจ้าชินกับหลินเชี่ยเนี่ยที่ต้องกำลังเผชิญกับความท้าทายด้านจริยธรรมทางวิชาชีพที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวตอนจบเราก็รู้แล้วว่าเธอนั้นนะคะก็คือกลับด้านมาช่วยเหยื่อนั่นเองค่ะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะจบไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในที่สุดนะคะเจ้าชินนั้นก็เอาชนะตัวเองได้ค่ะแล้วก็เลือกที่จะบอกเรื่องราวที่มันเป็นความจริงทั้งหมดนะคะทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเหตุที่แบบว่า ไปให้การเป็นพยานเท็จนั้นเพียงเพราะเขานั้นกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสถานะของเหยื่อเท่านั้นแต่ไม่ว่าเขาจะอดทนแล้วก็ไม่กล้าขัดขืนเรื่องราวต่างๆหรือว่ารวบรวมความกล้าที่จะมาท้าทายแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ต้องเรียกได้ว่ามันเกิดรอยแผลขึ้นมาแล้วในใจนะคะสำหรับตัวเหยียนหมิงนะคะก็ยังตัดสินใจที่จะเชื่อเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคำให้การนะคะของเจ้าชินนั้นก็ถือได้ว่าครั้งนี้น่าจะมีความจริงใจค่ะน่าจะเป็นความจริงนั่นแหละนะคะที่ออกมาจากปากแล้วเขายังได้เรียนรู้จากปากด้วยนะคะว่าการที่จะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของไอ้คดีแบบเนี้ยที่มันมีความกลัวแล้วก็มีความไม่มั่นใจนะคะอยู่ในตัวของเหยื่อหรือว่าในตัวของตัวเองด้วยเนี่ยการใช้ความกลัวนะคะการต่อต้านใช้สิทธิ์ที่ไม่เท่าเทียมกันในการปราบปรามค่ะก็เรียกได้ว่ามันเป็นจิตวิทยาชนิดหนึ่งนะคะที่สามารถทำให้คนเหล่านั้นกล้าพูดความจริงหรือว่าไม่กล้าพูดความจริงค่ะมัน มีนะคะความรู้ในแง่คิดเรื่องนี้ดีมากๆเลยในเรื่องนี้ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะพอหลังจากที่ ได้รู้ความจริงทุกอย่างก็ได้เห็นถึง ดูวิดีโอต่างๆท่าทางก็ถือได้ว่าเขานั้นก็ไม่มีความสั่นคลอนเลยนะคะคำว่าไม่มีความสั่นคลอนก็คือเขาก็ยังโอเคกับคนรักของเขาอ่ะเอาง่ายๆค่ะทีนี้สำหรับเหยียนเซียงนะคะก็เชื่อว่ามันต้องมีความเท่าเทียมกันทางเพศในสังคมนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเขาก็ยังคงอดทนต่อความล้มเหลวของเจ้าชินคือเรื่องนี้มันเกี่ยวกับตระกูลเยี่ยนนะเพื่อนๆมันก็มีเหยียนมิ่งแล้วก็มีเหยียนเซียงนะคะเหยียนมิ่งก็อย่างที่หวานบอกไปแล้วค่ะเขายินดีจะเชื่อใจนะคะเจ้าชินอีกทีหนึ่งส่วนทางด้านเหยียนเซียงเนี่ยก็มีความเชื่อว่าในสังคมเนี่ยมันมีความเท่าเทียมกันทางเพศนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายค่ะทีนี้หลังจากที่คดีความของเจ้าชินนะคะมันก็มีการพยายามจะถูกปิดคดีไปแล้วครั้งแล้วครั้งเล่านี่แหละค่ะจนกระทั่งนะคะหลินการก็ได้แสดงหลักฐานว่าเขานั้นรู้สึกละอายใจกับการกระทำของเขาค่ะซึ่งหลินคานนะคะซึ่งแต่เดิมเป็นทนายความแก้ต่างให้คดีไหนๆก็ประสบความสำเร็จมาหมดนะคะซึ่งไม่สามารถจะแทรกแซงในฐานะของทนายจำเลยของเจ้าชินตามเหตุผลใดๆได้แต่ว่าเขานั้นมีหลักฐานเพียงพอ ที่จะพิสูจน์ว่าเขากำลังปกป้องการเพิกเฉยของจำเลยนะคะก็คือจำเลยอ่ะเจ้าชินอ่ะตลอดทั้งเรื่องคือนางไม่พูดความจริงค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลุ่มมีคนนะคะที่เป็นคนที่เชื่อว่าเจ้าชินนั้นยังไม่พูดความจริงแล้วก็พยายามจะให้เจ้าชินนั้นพูดออกมาให้ได้นะคะแต่การที่คนเป็นทนายความนะคะจะไป รีดเค้นเอาข้อมูลนะคะจากใครก็ตามซึ่งเป็นบุคคลแล้วก็ประชาชนอยู่เนี่ยมันก็ทำไม่ได้ตามกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีสิ่งที่ทนายความนะคะละเมิดข้อบังคับเช่นเดียวกันเราก็จะได้เห็นนะคะกระบวนการในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นอะไรที่เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งค่ะทีนี้นะคะสิ่งที่หลินคานทนายความคนนี้นำเสนอนั้นนะคะหลักฐานเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคะนอกจากคำให้การที่หลี่อี้นั้นมอบมาให้เนี่ยแหละค่ะแม้แต่วิดีโอจากโรงแรมในคืนนั้นนะคะเป็นแบบกล้อง CCTV หลังจากที่ทางด้านซินลู่นั้นเข้าไปดูแลต้าเฉิงกรุ๊ปแล้วก็จุดยืนดั้งเดิมของหลี่อี้ในการปกป้องความสำเร็จอย่างมั่นคงก็ค่อยๆเปลี่ยนไปในสิทธิ์นะคะที่เขานั้นมอบให้กับเธอค่ะแล้วก็ละทิ้งความรักที่เขาไม่สามารถจะละทิ้งไปได้อย่างเด็ดขาดนะคะเขานั้นใช้ชีวิตอย่างประสบความสำเร็จมาหลายปีแล้วและเพื่อให้แน่ใจว่าสถานะของเขานั้นจะไม่สั่นคลอนไม่ถูกคุกคามเขาก็จึงมีหลักฐานมากมายเกี่ยวกับการนอกใจค่ะเกี่ยวกับการนอกใจของคนรักของเขาทีนี้บังเอิญนะคะโรงแรมที่เขาบังคับให้เจ้าชินไปในคืนนั้นแล้วมันเกิดเรื่องขึ้นน่ะเป็นสถานที่ประจำของเขาเลยค่ะแล้วก็ยังมีนะคะทางด้านเฉิงกงก็มีการประชุมนะคะทางด้านส่วนตัวมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยเป็น เวลาที่มาพบปะกันก็จะมีคู่รักมากมายนับจำนวนไม่ถ้วนเลยนะคะทีนี้เมื่อหลี่อี้พบว่าเขานั้นบังคับเจ้าชินเพื่อที่จะรักษาชื่อเสียงของความที่แบบเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในสังคมก็คือเป็นผู้มีหน้ามีตานะคะดังนั้นนะเขาก็เลยเลือกที่จะแซงทำเป็นหูหนวกตาบอดก็คือไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคนที่มีส่วนร่วมแล้วก็โกหกไม่ให้ความร่วมมือตำรวจในท้ายที่สุดแล้วนะคะพอขึ้นศาลอะไรแบบนี้ก็ต้องถูกคุมขังอยู่แล้วค่ะแล้วก็กลุ่มนะคะก็ถูกควบคุมโดยชินลู่แล้วเขานั้นก็ยังประนีประนอมต่อหน้าของกลุ่มอำนาจที่อยู่ในบริษัทแล้วก็กลุ่มที่ทำงานร่วมกับเขาด้วยนะคะดังนั้นเพื่อการแก้ปัญหาค่ะเขาก็ได้สร้างหลักฐานทางอาญานะคะขึ้นมาแล้วก็คือสร้างมันขึ้นมาใหม่เป็นหลักฐานเท็จแล้วก็ถูกตัดสินจำคุกไป20ปีนะคะเรียกได้ว่าคือมันมีการหักหลังนะคะแทงข้างหลังกันขึ้นมานี่แหละค่ะก็เลยทำให้คดีสามารถจะปิดได้นะคะแต่ทีนี้ก่อนที่เขานั้นจะเข้าไปในคุกค่ะเขาก็ยอมรับข้อเท็จจริงไม่ได้นะคะแล้วก็บังคับให้ทนายความหลินคานเนี่ยก็บอกว่าใครคือบอกถึงผู้บงการเบื้องหลังค่ะแล้วเขาก็เชื่อมั่นว่า แบบคนที่คือเขาอะเปลี่ยนมาทำความดีแล้ว แล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นจริงแล้ว ยังไงยังไงเนี่ยก็กฎหมายก็จะต้องมายืนอยู่ทางข้างเขาเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องนี้นะคะไม่ได้มีเฉพาะเจ้าชินเท่านั้นนะคะ ที่เหมือนกับว่าถูกล่วงละเมิดอ่ะก็จะมี คู่อีกคู่หนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินเฉิงนะคะ กับหลี่อี้เนี่ยคู่นี้ก็น่าจะมีการละเมิดเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งคดีความก็ต้องดำเนินต่อไปเช่นเดียวกันนะคะ คือเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องราวที่เหยื่อนะในช่วงแรกๆเลยตั้งแต่เริ่มมาจนถึงช่วงปลายๆนะคะ ก่อนที่จะจบคือเหยื่อนั้นไม่ได้ให้ความร่วมมืออย่างแท้จริงกับทางทนายความกับทางตำรวจนะคะ ก็ทำให้ข้อมูลในการเอาไปต่อสู้กันในศาลเนี่ยก็จะแพ้นะคะ ฝ่ายที่เป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลกลุ่มคนรวยนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เรื่องราวมันก็มีการพลิกผันไปตรงที่มีการแทงข้างหลังกันนะคะ ของคนที่เก็บหลักฐานไว้ตลอดเวลานี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นคนสนิทนะคะ ของคนที่ประสบความสำเร็จ ในบริษัทด้วยค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีเวลาอย่าลืมไปดูกันนะ สวัสดีค่ะ